บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง ตรงกับวันที่ หนึ่ง พฤศจิกา ตรงกับวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย Wittaya kan ยา ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญใหญ่ หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ด้วยอานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคันฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชันสาสุนันตุสกามโมกขังสักเคกเมจรุเปสิริสิขาราตาเทจันทาริเควิมาเนทีเประเทตคาเมตโรวนาคะหะเนเคหาวตุมหิเกเตภุมมาจายันตุเทวาชาชระทาราวิสเมยากาคัม คันทัพพนาคาติทันตาสันติเคยังมุนิวรจนังสาธุวเมตุนันโตธัมมสวนคโรอายัมปทันตาธัมมสวนคโรอายัมปทันตา ธัมมสวนคโรอายัมปทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะ สัจวเชนะมาโหนตุสัพพุทปัตตวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชมะ เชนะมาโหนตุสัพพุทปัตตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวเชนะมาโหนตุสัพพุทปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตเทมปัญจมันเตหิ ภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิชโรกธาตุหิเต ตุหิเทวตาเยภเยนะสันนิปติทาหันติภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังกัญญาอัตโกจตุนาสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตะ ทะโหสิอยังโขภควาสเกสุเวรติกปิรวัตุสมิงมหาวเน มาตาภิกขุสังเคนะสัตเทมปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิ ทัสหิชโรกธาตุหิเทวตาเยโพยนะสันนิปติตาหนติภควันตัง ทัสนายะภิกขุสังกัญญายโนนามยัมปิเยนะภควาเตโนปสังคเมยมะโอปสังคมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาปเสยยามาติอัตโกตาเทวตาเสยตาปิยนามะภารวาปุริโสชมาชิตังวาปหังปสาริยาปสาริตังวาปหัง ธัมมิเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสตุเทเวสุอันตราหิตาภควโต ปุระโตปตระหังสุอัตโกตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอันทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกทังอภาสิมหาสวโยภวานัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหะอิมังธัมมสมยังสกิตาเยวะอปาราชิตาสังกันติอัตโกอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกทังอภาสิ ตาลาภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาระ ทีวเนตานิคาเหตวะอินทิริยานิโรรกันติปานติตาติอัตโกอปารา เทวตาภควโตสันติเกอิมังกทังอภาสิเอตวาคิรังเกตวาปริคังอินตคีรังโอหัตถะมะเมธาเตจรันติสุทาวิมราชกุมตา สุตันตาสุโสนากาติอัตโกอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังกทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตกมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกา ยังปริโปรสินติติอัตโกภควาภิโกมันเตสีเยปุยนะภิกเวทัสสุโรกตาโตสุเทวตาสันนิปติตาหังติตถาคตังทัสนายภิกขุสังกัญจเยวิเตภิกเวอหิทรงอติตมัตตานังอนันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังอิตระมิเยวเทวตาสันนิปติตา อหิสุงเสยถาปิมหังเอตริเยปิเตภิกเวอวิภวิสันติอัตตากนามัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังอิตระมิเยวเทวตาสันนิ ปฏิตาภวิสันติเสยถาปิมหังเอตริอจิกิตามีภิกเวเทวกายนังนามานิ กิตยิสามีภิกเวเทวกายนังนามานิเตติสามีภิกเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมะนะสิกโรธา ภาสิตามิติไอวัมเพนเตติโกเตปิโกภควโตมันชันโสจงภควะเอตทโวจะ สิโรกมนุษย์กาสามิยัตถะกุมาตตติตาเยสิตากิริคัมพรังปหิตตาธรรมาหิตาปุกโทเสหวัตตลีนาโลมังสาปิสัมพุโนโอตาตมารสาสุทธาวิปสันนะ มนาเวลาปิญโยปิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิรวันทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกตาเนระเตเทวกายาอภิกันตาเทวิจานาทัพพโวเตจะ อัตตปะมะขารุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปา ตุระหุยนังอมนุสสานะ ทัสนังอเปเกตตามัต ทักขุงสหัสสังอัสสะตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัตถสุงอเปเกนันตมัตถ ขุงทิตาตปาปตาอหุงตันจาสัมพัง สัพพังอภิญญายาววัคคิตวา ววัคคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาเนระเตเทวกายาภิกตาเทวิชานาถภิกขโวเยวหังกิตยิสามิ จิระหิอนุโปปโสตตสหัสสาวยคากุมากเวรวันทวาอิทิ มันโตจติมันโตวานวันโตยสาตินโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติง วนังชะสหัตตาหิมะวตายคานนัตวัน นิโนติมันโตจติมันโตวานวันโตยสาตินโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนัง สมิติงวนังสาตากิลาติสาสายคานนัตวันนิโนอิทิมันโตจติมันโตวานวันโตยสาตินโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเตเตโสระสสหัตตายคานนัตวันนิโนติมันโตจติมันโตวานวันโตยสาตินโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนัง สมิติงวนังเวสามิตาปัจจตายคานนัตวันนิโนทิมันโตจติมันโตวานวันโตยสาตินโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาคาหิโกเวโกรสานิเวสนังปิญโยนังสัตตสหัสสังยกานังปยุปาสติกุมพิโร ราชาคาหิโกโสปตาสมิติงวนังปุริมัญจาติสังราชาตตารโทปตา สติคัตธัมปนังอเทปติมหาราชายตติโสปตาปิตัสสะภาโวอินทนามามาปรา อิทิมันโตจุติมันโตวานวันโตยสาตินโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะ ทิสังราชาวิโรโมตาปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสาติโส พุทธปิตัสสะภาโวอินทนามามาหประอินทิมันโตจุติมันโตวานวันโตยสา ติโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัญชิมันจาติสังราชาวิโรกโปปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสาติโสพุทธปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปราอินทิ มันโตจุติมันโตวานวันโตยสาตินโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจาติสังราชากุเวโรตาปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสาติโส พุทธปิตัสสะภาโวอินทนามาอิน มหาภระอินทิมันโตจติมันโตวานวันโตยตาติโนโมตมนาอภิกมุงภิกขุนังจมิติงวนังปัตติ ปุริมาติสังตถารโถทักขิเนนะวิโรมโกปัจฉิเมนะวิโรปโกกุเวโรตลังติสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาโจโรติสาโท วิสาทันตลมนาทังสุวเนกปิรวันทเวตสังมยาวิโนทาสาอาโควันจนิกาตถามยากุเทนโทเวเทนโทวิโพจวิโพโตสหะ จันทโนกามเสโทจากกินุคันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมัญโยจาเทวโสโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาสัม ชโนสะโพอาคูปัญจตี สิโคเจวติมผู้รุสริยวันตถาเอเตจัญเยจราคาราชาโนกันตปาสหราชปีโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐกุณปสานาคาเวสราสหตันชกากบรสตระอาโคปยคาสหยาตุปิยามุนาตตารถาจะอาโคนาคายสาติโน เอรวโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนังเยนะคะ ราเชสะหะสาหรันติทิพาทิตาภคีวิสุทธจโคเวหายาสาเร วนะ มัญญปตาจิตาสุมนาอิติเทสานามังอภยันตทานาคราชานามาติสุปันนโทเขมามังคติพุทโธตนาอิวจาหิอุปวายันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชระ หัตเถนาสมุทังอสุราติตาปตโรวสวัตเถติติมโตยสัตติโนคันลคัญชามาวิสมาอสุราธานเวกสาเวปะ จิตติสุจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุเตสหสตันตาปฏิปุตานังสัพเพเวโรจนะมักกาสันนิตวาปริงเสนังโลหุปตุโมปากมงสมโยธานิปันตันเตภิกขุนัง สมิติงวนังอโปจเทวาปตวิจะ จะเตโชวายโยตถากมงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะทะสาสหเมตากรุณากายิกาอาโคเทวายสัต ติโนทาเทเตตาทากายาสเพนนาตวันนิโนทิมันโตจิติมันโตวานวันโตยสัตติโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวทุจะเทวาสาริจะสมาจตุเวยมาจัน ทันโสปนิสาเทวาจันทมโคปุรกิตาสุริยโสปนิสาเทวาสุริยมโคปุรกิตาสุ นักขตานิวราหิตวะอาโคมันตวราหากาวาโสนังวัสโวเสโสสโกปะคาปุริน ทโทธาเทเตธาทากายาสเพนนัตวันนิโนทิ มันโตจิติมันโตวานวันโตยสัตตุนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิเตงวนังอัตโกทะหะโพเทวาชรามันคิสิขาริวาอริตกาจโรจาจะอุมาปุพานิบาสิโนวรุณาสหธรรมาจะ ปัจจุตาจะอเนชกาสุตุเลยยะรุจิราอาคูอาโควสวเนติโนทะเจเตตาทากายาสเพนนาตวานิโนทิมันโตจติมันโตวานวันโตยสาติ โนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาขินทาปโทสิกาอาโคอาโคมโนปโทสิกาอัฏฐาวรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปรกามหาปารกาอโคเทวายสัต สิโนเทเสเตสาทากายาสพเพนนาตวานิโนทิมันโตยุติมันโตวานวันโตยสัตติโน โมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุณาอรุณาอาโคเวคานาสาสหโอทาตคายะปาโมคาอาโค อโคเวคานาสาสหโอทาตกายหาปาโมคะอาโคเทวาวิจักขนาสถามัต ตาหารัคชามิสกาจะยะสัตติโนทานยังอาคาปยุนปชุนโนโยทิสาอภิวาสติทาเทเตตถากายาสเพนนัตตะวันนิโนเทมันโตจุติมันโตวานวันโตยิสัตติโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามคันธกาจายาสัตติโนสัพพิตการามเทธะ โชตินามาจะอาสวานิมานะระที ติโนอาโคอัฏฐาโกปรณิมิตาถาเทเตตาตากายาสเพนนัตตวันนิโน อิทิมันโตจิติมันโตวานวันโตยสัตติโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนางสมิติงวนังสเทเตเทวินิกายาสเพนนัต ตวันนิโนนามันวเยนะกันทุงเยจันเยสติ สาสหปวัตชาติมาคีรังโอกตินนะมะ นาสวังทักเขโมคะ ตะรังนาคังจันทังวะอติตาติตังสุภมาปรมโตจะพุทธาอิทิมันโตสหัสนังกุมารโรติโสจะโสภคาสมิติงวนังสหัสปามโรกานังมหาปมา ทิติถาติอุปปโนทิติมันโตปิสมากายโยยสัตติโตตเสตะอิสระอโคปเจกัสสะ กะวะสวัตติโนเตสยามันนตาอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัมเพอภิกัน เตสินเทเทเวสพัมมะเกมรเสนาภิคัมมิปันตะคานาตามันทิยังเอตาคันตตามันตตาระเกนะพันธะ มัตตโวสมันตาปริวาเล เลถามาโวโมจิตถะโคจินังอิติตตะมหาเสโนกันเสนังอเปสยิปานินาตะระ มหัจจะสรังกนวารเพระวังยถาภวสโกเมโกธนายันโตสวิตจุโกตถา ตถาโสปัจจุทาวันติสังปโตอัตยังวเทตัญจะสัมปังอภิญญาจวปกิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาเนหเตมรเสนาภิกันตาเทวิชานาถภิกโว เตจะอัตตปะมะ กะรุงสุตวาพุทธสาสาตนังวิตารากเหปะกะมงในสังลัมภปิชยุงสเพสเพวิธิตะสังกมาปยาติตายตาตินโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ <coughs> นะโมเมพุทธเตชันสารัตนตายะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปาระเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะ จตุโรกาคัมภีรคกาสมุกทาภูตงคังคาจะสพมะชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทาทีอุททีนที นาทีชยชยคะโคโนโตโนนิสัยนิราสัยเสนาเมรุราชา พระ นารชีชยชยคัมภีรโสภีนาเคนทานาคีปิศาจโพตาการีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสัง
ขออนุญาตวง
สิงคีสุทาทานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคะ กุระขันโถกชยชยขันชคนนะตุรงสุขาระภุชงสีหาพยัญฆาติปาชยชยวรุณ นะมุขายาตาชิตะทาเสนารีบุญนะสิทธิ สิทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีทะเลสทาสุชายาชยชยธรณีภาคินตถาชยชยมังคลารัญญาภาวะเขชยชยวรุณนายเขชยชยลักขเส ตุลภูชเตชา ชยชยปัมเมนทคนาชยชยราชาธิราสัตชัยชยชยปทวิงสพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธาสาวังชยชยมเหสุโรหะโลหะลินเทวาชยชยปมาสุรักโขชยชยนาโควิรุมโควิรูปโคจันทิมาระวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปีจะอักขิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทะตะรัตโกอัฏฐารสะปะ มหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยานะโมภวันตุเตชยะตโมจะ สังโฆจะทะสะปาโรจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหุนตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสาสิริมัตโตอายัง มาลาสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยาตถาปัมมะกนามเหสิโนชัยยปิ พุทธสาสิริมโตอายังมาลาสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยาตถาอินทกนามเหสิโนชัยยปิพุทธสาสิริมโตอายัง มาลาสาจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยาตถาเทวกนามเหสิโนชัยยุปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลาสัจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยาตถาสุปันนคนามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายัง มาลาสัจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยาตถานาคคนามเหสิโน ชัยชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมรสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยาตถาตปัมมะกนามเหสิโนชัยยันโตโพธิยาโมเลตกยานังนาทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลปราชิตาปาลังเคสีเสปฏิปิโปกเรอภิเสเกสัมภาพุทธานังอคาปโตปโมเทติสุนาคตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโหสุโมโหโตจะสุยิทังพามชาลิสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทา กินาปทากินานิกตวานารพันตเทปทากิเนเตตัตอัฏฐะ รัฐสุกิตาวิรุมหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโห โหทะสหสัพเพหิยาติปิเยสุนันตุโพโตเยเทวาสมิงคาเนอธิคตาติกายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทาอารักขันตุ สัพพะสัตตนังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนระถายุทธกาเลปวัสสันตุวัสังวสาวราหกา โลกาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัมพัทธากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามะสุตตังเอวเมสุตังเอตังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวันเนอนาถกะปินทิกสะอารเมตระโกภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติพระทันเตสีเตภิกขุภควโตวัญจังโสสุงภควาเอตตวจะอุปาทาวาภิกขโวตถาคตานังอนุปาทาวา ปาทาวาตถาคตานังทิตาวาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาตเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิ สัมมุจติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญปติปันทะเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรนติสัมเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขโวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาธาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาตเพสังขาราทุขาติตังตถาคโตอภิสัมมุจติอภิสเมติอภิสัมมุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญปติปันทปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรนติสเพสังขาราทุขาติอุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตา อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาปัมมานิยามตาสเพธมาอนันตติตังตถาคโตอภิสัมโมจติอภิสเมติอภิ สัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติบัญจปติปันตปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรนติสเพธมาอนันตติ อิธรรมโวจะภควะอันตมนาเตภิกขุภควโตปัสสาภิภาสิตังอิภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปลอตีตังนานวากเมยานาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปะหินันตังอปันตจาอนาคตัง สิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตัตถาตัตถะ วิปัสสติอสังยุรังอสังคุมปังตรังวิธามานุภูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อันชีวะกินจับ กินจะมาตับปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังกตเตนะมาเสเนนะมัจจุนาความเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีมาเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโห รัตตมะตันติตังตังเวปเทกะลัตโตติตัตขันโตอจิคเต มุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่มิแม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคคะปัจจเวคขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้มรณะภาริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังคโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาโนท่านปฏิจากวิญญาณชุนโทขันขันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอีว่าประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทางหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัฏสังขารา สังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิโรธยันติการเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตตังวุปะสมโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัทธามัทันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมาริสเลที่ตายแล้วเรากำลังจะตายอัตตเทวหังมาริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุศลังกัมมังสพเพหิภัตเตหิปตังบุญญังโนอนุโมทันตุนันตุโพโตเยเทวะอัสมิงทาเน อธิคตาธิคายุกาตถาหุนตุทุกิตาหุนตุทุขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุขาปมุจจันตุสพเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุขาปมุจจันตุสพเพอายาติกาสุกิตาหุนตุทุขาปมุจจันตุสพเพปิสา สัพเพยคาสัพเพเปตาสุกิตาหุนตุทุขาปมุจจันตุสพเพอาจาริยุ ปัญญายาสุขิตาโนตุทุขาปมุจจันตุสเพนักขันตาสุขิตาโนตุทุขาปมุจจันตุสเพเทวาสุขิตาโนตุทุขาปมุจจันตุสเพสามะตินังสมิยันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา บทปันติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารเวสนีตุเปกะเลปทิงกะเลตะหิงตะหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูจิตาจถิงกโรเตถาวิหารมันทะเลเทราจะ มัญญานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกากามาจเตสานิกมาจะอิสราสปานุพุทธาสุขตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาตังเตสชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสะกโลนโตสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทราจะปุคราสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอเมรกโต ตัทธโมอัตเพปิธรรมจาริโนโวสิงสัมปา ปุเนยมาตเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธาสาสเนธัมมาทรังปเวสันโตกาเลเทวปวาสตุวุธิ วุติภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทะเนงมาตาปิตาจะอรชัยมิตังรคันติ ปุณตกังเอวังธเมมะ ราธเมนะราชโนปะชังรคันตุสัพพทา บทเทวตาอุยโยชนกถาบทส่งเทวดาทุกขาปตาจนิทุกขาภยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกา โหนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมอิสัพพตังมุญสัมปตังสเพเยวา นุโมทันตุสัมปตังปฏิทิตยาทนังตทันตุสุทธายสีรังรคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกฉันตุเทวตากตา บทสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปทาสัมภาพุทธานุภาเวนะโสติโนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปธัมมานุภา เวนะโสติโนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนะโสติโนตุนิรันตรังสเพสเพพุทธาภรปตาปฏิกนันกานันจะยังพระรังอันตานันจะเตเชนะระขังบันเทมิสัพพโสสเพพุทธาภรังปตาปเจกานันจะยังพระรังอันตานันจะเตเชนะระขังบันเทมิสัพพโสสเพพุทธาภรังปตาปเจกานันจะยังพระรังอันตานันจะเตเชนะระขังบันเทมิสัพพโสสเพพุทธาภรังปตาปเจกานันจะยังพระรังอันตานันจะเตเชนะระขังบันเทมิสัพพโสสเพพุทธาภรังปตาปเจกานันจะยังพระรังอันตานันจะเตเชนะระขังบันเทมิสัพพโสสเพพุทธาภรังปตาปเจกานันจะยังพระรังอันตานันจะเตเชนะระขังบันเทมิสัพพโสสเพพุทธาภรังปตาปเจกานันจะยังพระรังอันตานันจะเตเชนะระขังบันเทมิสัพพโสสเพพุทธาภรังปตาปเจกานันจะยังพระรังอันตานันจะเตเชนะระขังบันเทมิสัพพโสสเพพุทธาภรังปตาปเจกานันจะยังพระรังอันตานันจะเตเชนะระขังบันเทมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่น ในพระธรรมคำสอนแห่งแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อม ส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ